สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตี้ยพอเราเดินทางมา ติดตามตัวเลขกับนาครับครับนาเพิ่นกับฝันว่าน้องชายเพิ่นที่ตาย ลงมาเขียนเลขให้3ตัวแดงจึ่งคึ่งนี่ครับ ครับบ่าวเตี้ยก็เลยมาติดตามตัวเลขกับนา เดี๋ยวไปฟังความฝัน ถามตัวเลขกับนาพร้อมๆกันครับ ครับสวัสดีครับนาอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเนาะครับงวดนี้ครับก็โค้งสุดท้ายเลยก็เลยมาติดตามตัวเลขครับ
จ้ะ
นาฝันเนี่ยเนาะครับบอก FC นะครับ
โอ้ฝันเห็นคนตายอีกแล้วจ้ะ
ครับ
คราวนี้ฝันเห็นน้องชายของเจ้าของเนี่ยแหละจ้ะตายไปได้10 ปีละ
ครับ
เพิ่นอยู่เมืองผีเพิ่นนั่นแหละ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาส่องหาเอื้อยบ่อยๆอยู่
ครับ
มาทีไรก็เห็นแต่ พี่น่ะทำงาน
โอ้
พี่คือทุกข์คือยากแท้ทำแต่งานอยู่งกๆทั้งวัน
ครับ
เพิ่นก็เลยสงสาร
ครับ
เพิ่นอยู่เมืองผีของเพิ่นอ่ะเพิ่นเป็นเศรษฐีเพิ่นเป็นคนรวยแต่ว่าเพิ่นก็ไม่ได้พูดหรอกนะเหมือนกับสื่อทางจิตคุยกันนี่แหละ
ครับ ครับ
จ้ะเห็นแต่เป็นเพิ่นมา
ครับ
นั่งให้เห็นแต่ว่าปากเพิ่นไม่ได้พูดแต่ว่าจิตเนี่ยจิตของฉันเองเนี่ยเหมือนกับว่าได้คุยกับน้องชายแบบนี้เพราะว่าเพิ่นไม่ได้ปากเพิ่นไม่ได้พูดเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกเดี๋ยวเพิ่นน่ะจะเอาความรวยมาให้
ครับ
เพิ่นจะเขียนเลขให้นะ เพิ่นบอกให้เอาหากระดาษมาเดี๋ยวจะเขียนเลขให้
ครับ
เพิ่นก็เขียนให้จริงๆเพิ่นได้กระดาษได้ปากกาเพิ่นเขียนให้864
864เลย
จ้า
แดงจึ่งคึ่งเลยบ่ครับ
จ้าเป็นตัวใหญ่เลย
โอ้ ตัวใหญ่เลยโอ้เพิ่นเขียนให้เลยครับ
ตัวใหญ่มากเลย864เห็นแบบชัดๆเลยเพราะว่าพี่ก็สายตาไม่ค่อยดี
ครับ
จ้า
เพิ่นมาจั่งใดครับ น้องชายที่ตายนะ
ในความฝันก็เห็นเพื่อนเลยเห็นเพื่อนต่อหน้าต่อตาเลย
เพิ่น เพิ่นมาเลยบ่ครับ
เพื่อนมาให้เห็นต่อหน้าต่อตาเพื่อนมาหาน้อง เหมือนกับสื่อกันทางจิตเนี่ยแหละได้คุยกันทางจิตของเราเนี่ยแหละไม่ได้อ้าปากคุยกันหรอก
ครับ เพิ่นมาเพิ่นก็เขียนตัวเลขให้เลยบ่ครับ
เพื่อนมาเพื่อนก็ฝันเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อนมาหลายครั้งแล้วเพื่อนมาส่องเห็นพี่
อ๋อ
มาทีไรก็เห็นแต่พี่ทำงานเนี่ยแหละ
โอ้เพิ่นก็เลย
เพื่อนสงสาร
สงสาร
เพื่อนว่าเพื่อนอยู่เมืองเพื่อนเพื่อนเป็นคนรวยมานี่สร้อยเพื่อนก็ใส่เส้นใหญ่สร้อยคอสร้อยแขนเพื่อนก็เส้นแบบใหญ่เป็น10
อืม
บาทน่ะ
ครับ
น้องชายคนเนี้ยเพื่อนรวย ในเมืองผีเพื่อนเป็นเศรษฐี
ครับพ.ศ.อันเกิดของเพิ่นพ.ศ.หยังครับจำได้บ่ครับ
พ.ศ. 2514
พ.ศ.เกิดที่
จ้ะ
2514เนาะครับ
จ้ะจาก
ครับ
วันนั้นถึงวันนี้ก็เพื่อนก็อายุประมาณ52ปี
อายุ52ปีเนาะครับเนาะ
อายุ 52 ปี
ครับน้องชายเพิ่น ที่ตายเพิ่น
จ้ะเพื่อนตายเมื่ออายุ37ปี
โอ้อายุตาย37ปีนะครับ
จ้ะ
เพิ่นก็ตายหลายปีนะครับนี่
จ้ะอายุเพิ่น37ปี
ครับ
ที่เพิ่นตาย
ครับ พอดีมา
แต่ถ้านับมาถึงปีนี้2514 ก็52ปีเนาะ
ครับ 52 ปีครับ
ถ้าเพิ่นอยู่เพิ่นก็52ปีแล้ว
ครับ
จ้ะ
พอดีเลยมาตามตัวเลขแนวความฝันของน้าเพิ่นไปฝาก อัน FC ทางทุกทางบ้านครับครับ ตัวเลขของน้าเพิ่นก็ให้นะครับ ตัวเลขของครับ
864 จ้ะที่น้องเขียนให้
864 บ่ครับ ครับ864นะครับ ครับเพื่อเป็นแบ่งปัน FC ตัวเลขของน้าเพิ่นครับ บ่าวเตี้ยก็ขอบคุณของน้าเพิ่นอีกครั้งหนึ่งครับ พอดีมันก็โค้งสุดท้ายแล้วครับเนาะ มื้ออื่นก็ วันหวยออกแล้วครับ ครับ ขอบคุณน้ามากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ น้าฝันว่าน้องชายเพิ่นที่ตายมาเขียนเลขให้ครับ ครับ864ครับ864นะครับ ครับหมุนเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับหมุนเอาครับครับอายุผู้ตายก็52ปีนะครับกลับไปกลับมาครับท่านผู้ชมครับพ.ศ.เกิดก็2514ครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางที่รัฐบาลจากกินแบ่งครับ ครับเอาปากกามาจดไว้ครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับ ครับมักกะจัดด้วยครับ บ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ ครับความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับบ่าวเตี้ยก็ เด็กไปฝาก FC ฝากท่านผู้ชมบ้านครับขอให้ท่านผู้ชมบ้านมีโชคมีลาภเฮงๆมั่นๆครับ วันที่31กรกฎาคม66ครับบ่าวเตี้ยมีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ